เวลา 17:12 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพราอิสริยาภรณ์พระเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายในการพระราชทานเพลิงศพนายจริ ตุลยานนท์ถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2564 สิริรวมอายุ 92 ปี นายจริ ตุลยานนท์เกิดเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2472 เป็นบุตรของพระยาประวัติสุทธิกรกับนางเมียนตุลยานนท์จบการศึกษาปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจบปริญญาโทสาขาวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยโคโลราโด สหรัฐอเมริกา เริ่มรับราชการที่กรมชลประทานในตำแหน่งนายช่างตรีและได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมาโดยลำดับ ระหว่างดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมชลประทานคนที่ 19 ได้ปฏิบัติหน้าที่ถวายงานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในด้านงานชลประทานโครงการพระราชดำริ งานแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล หลังจากเกษียณอายุราชการได้ทำหน้าที่กรรมการในมูลนิธิชัยพัฒนาประธานกรรมการโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประธานอนุกรรมการดำเนินงานก่อสร้างวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก รองประธานกรรมการในคณะกรรมการอำนวยการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตามพระราชดำริ พุทธศักราช 2538 ถึง 2539 นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาที่ปรึกษาสำนักงานกปร.สำนักนายกรัฐมนตรีเป็นต้น ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางสดใสวสุธานมีบุตรธิดา 3 คน